ค่อยๆแก่นะไม่ใช่รีบแก่นะทุก อย่างเนี้ยถ้าทำดีๆเนี่ยหน้าตาก็จะเปลี่ยนแล้ว สวยขึ้นสวยขึ้นฮะ จิตสวย ธาตุก็สวยใช่ไหมจิตดีธาตุก็ดี คนมองปั๊บเนี่ย คนที่ก็มีพื้นฐานมีเซนส์อย่างดีเนี่ยเห็นปั๊บเนี่ยโอ้ เขา เขาเห็นเราหล่อแล้ว เห็นเราสวยแล้ว ความรู้สึกไง เพราะนั้นในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ทนหน่อยท่านบอก ให้ทนหน่อย ทนนึก นึกอยู่ในฐานกรรมฐาน อย่าไปทางโลกนาน ถ้าไปนานเดี๋ยวจะไปอยู่นาน เป็นชั่วโมง เนี่ย เวลาเขาคุยกันไม่เห็นอ่ะคุยกันเป็นชั่วโมง คุยเรื่องเดิม ที่นั่งนั่งฟังนะเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องเที่ยวเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่อง เนี่ยเรื่องโลกเนี่ย ซึ่งเรื่องเก่า เก่าฮะ ไปไหนก็คุยเรื่องเก่าแหละทำไมไม่หยุดนะเอาเรื่องใหม่มาใส่ไม่ดีเลย เรื่องใหม่ก็สวดมนต์ไง <laughs> ให้มันชินกับเรื่องใหม่ๆไงจุ เออผีมันเป็นยังไงวะสวดมนต์นะหลวงพ่อท่านบอกผีเกาะเราเนี่ยจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ลองสวดไปเดี๋ยวแล้วมันจะเกาะเราไหม เออ เราจะรู้ว่าผีเนี่ยมันเป็นยังไง ผีมันไปจากคนนะไม่ใช่ไปจากไหนเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวผี ไอ้กลัวคนเนี่ย มากกว่าผี ผีมันมีอารมณ์เดียว ไม่สุขกับทุกข์อ่ะ แต่มนุษย์มีหลากหลาย วันนี้กูอยากทุกข์กูก็ทุกข์อ่ะ คิดถึงเรื่องทุกข์กูก็ทุกข์น้ำตากูก็ไหลอ่ะ วันไหนวันไหนอารมณ์ดีกูก็คิด คิดในสิ่งที่ดี เราก็เลยไม่เข้าใจ ท่านบอกว่าต้องให้เข้าใจ เวลาเองสวดมนต์เนี่ยอะไรมาท่านบอกคือไตรสรณคม คือบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตที่ทิ้งไว้ในโลกมาที่เรา เราก็สว่างไง แล้วก็เป็นสายใยกันไง สวดทุกครั้งมีสายใยทุกครั้งไหมมี อ๋อแล้วจะเป็นยังไงอ่ะ จิตอยู่กับพระ ธาตุก็ต้องเป็นพระ พระอะไรอ่ะ เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นหน่อพุทธภูมิเป็นปัจเจกภูมิ เป็นอรหัตภูมิเป็นเทวดาเป็นพรหม เลือกเอาจะเป็นอะไร <laughs> เสร็จแล้วนานเข้าหลายวันหลายเดือนหลายปีควบคุมมันอยู่เนี่ย เอามันจะไปแล้วลินว่า ทำไงดีเกิดดีไหมอ่ากำลังมัน เกิดเลย มากำหนดได้แล้วเนี่ย จะไม่เกิดไหม ก็ไม่เกิดก็ได้ จะไปพรหมไหม จะไปเทวดารอพระศรีไหมก็ได้ นี่คือการกำหนดเป็นการเวียนว่ายตายเกิด รู้ จิตมันเป็นตัวรู้ถ้าฝึกอะ ถ้าไม่ฝึก มันไม่รู้มันก็ไปตามกระแสของกรรม ทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงจากสังคมจากพรรคพวกจากโน่นน่ะมันก็ไปด้วยนะ ไปมันรู้ไหมไม่รู้ ถ้าสวดมนต์เนี่ยสวดมนต์นานเข้าเนี่ยถามว่าโลกธรรมมันอยู่ที่บทสวดนั่นแหละ มันอยู่ที่ความรู้สึกไม่ใช่อยู่ในหนังสือนะ ที่อ่านหนังสือโอ้โห อ่านแล้วสำเร็จละ ไม่มีทางนะ เคยอ่านสมัยก่อน สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ อ่านในพระไตรปิฎก บรรลุเป็นโสดาบันแล้วอ่ะ เราไปอ่านสิ่งไหนเกิดสิ่งไหนดับเอ๊ะทำไมไม่ไปไหนวะ ยังมีอยู่เลยความโกรธก็ยังเหลือ โลภก็ยังเหลือหงุดหงิดก็ยังอยู่ มาพิจารณาจริงๆแล้วโอ้ ไม่ได้บันทึกไว้ บันทึกไว้ไม่มี มีก็มีน้อย ต้องใช้เวลานานหน่อยใช่ไหมเออ นี่ถ้ามันมีปั๊บนึกเห็นปุ๊บเนี่ยย้อนทันทีเลย เนี่ย ท่านอยากให้เราบันทึกไว้ในอนาคตเวลาเราเห็นเราย้อนได้เลย เพราะเราบันทึกไว้ไง นะมันมันยากตรงที่มันจะทำยังไง จะบันทึกให้ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกเนี่ยปัญหาอยู่ตรงเนี้ย นอนก็สวดมนต์ให้หลับตื่นขึ้นกันนะโมพุทธายะนึกถึงหลวงพ่อนึกถึง จักรพรรดิ เป็นสายใยกับท่าน นึกถึงพรหมวิหารแผ่ไป นึกถึงบุญที่ตัวเองทำ ก็เลยเข้าใจเรื่องบุญนะ ก็เลยเป็นผู้มี เสวยบุญไม่ใช่ คนที่เขารวยเขาเสวยบุญนะไม่ใช่ เขาเสวยทุกข์นะฮะ โอ้ซื้ออะไรมาก็ทุกข์ละทุกข์กลัวจะหาย ต้องระวังนะต้องจ้างคนมาดูแลต้องโน่นนี่นั่นโอ้ยยิ่งหนักเข้าไปอีก สมองมีแต่เรื่องพวกนี้ ไม่โปร่งไม่โล่ง ใช่ไหมทุกว่าไหม เป็นทุกข์ไหมน่าสงสารไหม น่าสงสารนะพูดถึงเวลาตายไม่รู้ไปไหนล่ะ ไปตามอารมณ์สุดท้าย ออกจากร่างอารมณ์สุดท้ายนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ถ้าใครอยากเข้าใจเรื่องพุทธศาสนานะจริงๆเลย จากกระพี้ไปถึงแก่นนะนะอย่ามาสวดมนต์นี่แหละ แล้วท่านก็จะเข้าใจเรื่องของการ สัมผัสเรื่องรูปกับนาม รูปที่เรามองเห็นเนี่ย ทุกอย่างมีนาม คือความรู้สึก แต่มันเป็นทางโลก รูปทางโลกเรามองปั๊บมีความรู้สึกเลยนะฮะ จะเป็นรูปอะไรก็ตามจะเป็นเนี่ยจะเป็นโทรศัพท์จะเป็นทีวีจะเป็นเนี่ยเนี่ยมีความรู้สึกเลย แต่ถ้าเรามองภาพพระ มองพี่คุดหรือมองเนี่ย ไม่มีฮะ <laughs> ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย <laughs> ใช่ไหมจุ รู้ว่าเป็นคุดเนี่ย เฮ้ยคุดท่านจะเป็นอย่างนี้หรืออ่ะสงสัยแล้ว ทำไมคุด เหมือนมนุษย์เลย ไม่ใช่นกเหรอไม่ใช่ <laughs> แต่ถ้าท่านต้องฝึกในศาสตร์หลวงปู่นะ ท่านมองภาพหลวงพ่อนะ ท่านเห็นภาพท่านเนี่ย แน่นอนนะเห็น ตาเห็นรูป จิตท่านก็จะสัมผัสนามธรรมหลวงพ่อก็จะยักคิ้วมึงยิ้มไปยิ้มมา หายไปหายมา มันเป็นความรู้สึก มันเป็นนามธรรมรูปท่านไม่เคลื่อนไหว แต่นามธรรมมาเคลื่อนไหว เราสัมผัสโดยจิตแสดงว่าจิตเราสัมผัสนามธรรมในรูป อ่า ทีนี้เริ่ม สัมผัสท่านบ่อยๆเข้าเริ่มโทรจิตกับท่านได้แล้ว นะหลวงพ่อ พรุ่งนี้ หนูจะได้ยอดเท่าไหร่ จะมีความรู้สึกเอ้ยล้านสองล้านหมื่นสองหมื่น มันเป็นความรู้สึกใช่ไหมล่ะ เวลาผัวไม่กลับบ้าน มองภาพหลวงปู่หลวงปู่ผัวหนูไปไหนมันไม่กลับ มันก็จะมีความรู้สึกว่าเออ มันไปหาเพื่อนมันไปกินเหล้าเดี๋ยวก็มา แอบ เริ่มละเริ่มเข้าใจเรื่องรูปกับนามแล้ว ถูกมั่งผิดมั่งไปเรื่อยๆนานเข้านานเข้าก็ถูก จากมองหลวงปู่ก็มามองภาพหลวงพี่เนี่ยมองปั๊บตาเห็นรูปหลวงพี่ปั๊บ จิตจะสัมผัสแล้วหลวงพี่มีความกังวลอยากสึก อ่ามันจะมีความรู้สึกละ แล้วก็ไปเรียบเคียงหลวงพี่ บวชมานานเท่าไหร่แล้วคิดว่าอยากสึกไหมยังจังตัดสินใจไม่อยากสึกอยู่นะอ่าถูกไหมถูก นี่คือการ สัมผัส <laughs> รูปกับนาม สารหลวงพ่อ แล้วมันจะ เบื่อไหม ไม่เบื่อ เพราะฉะนั้นคนที่เบื่อคือคนที่ไม่เข้าใจในการฝึก ฝึกมาตั้งหลายปี ไม่เข้าใจ จะให้สวดมนต์ให้มันเพลินเหมือนร้องเพลงไงนะ เราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ แต่ถ้าเราร้องเพลงเรา เพลงสนุกเพลงเฮฮาเพลงโน่นนี่นั่น พอร้องปั๊มทำไมมันมีความรู้สึกเลย ถ้าเขาเต้นก็ร้องก็เต้นก็เข้าไปด้วยนั่นแหละ ใช่ไหมเออจะมาสวดมนต์นะโมพุทธายะ ตาย <laughs> ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย แปลก็แปลไม่ออกด้วยเอา <laughs> เอาไงดีวะ ตัวยากไหม แต่ถ้าเราทนในการสวดมนต์นะสวดจักรพรรดิเนี่ยนะ ไม่สนไม่สนใจเรื่องคุยกับหลวงปู่ก็ได้ จะเอาแบบ ทิพยอำนาจ แบบเจ๋งๆเลยนะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะ นี่บอกให้ทุกฟังคนแรกนะเนี่ยอย่าไปบอกใครนะ <laughs> สวดมนต์อยู่กับจักรพรรดิ อยู่กับพุทธมนต์ บ่อยๆ ถ้าคิดถึงทางโลกก็กลับมา เริ่มมันจะเริ่มละใหม่ๆก็คิดโน่นคิดนี่คิดนี่คิดนั่นไปเรื่อยๆพอสวดไม่หยุดเนี่ยมันก็เริ่มความคิดนะครับ ก็เปลี่ยนความคิดคิดมาคิดดีดีบวกดีเข้าไป มันก็เริ่มเกิดเพลินความเพลิดเพลิน เวลาได้ยินเสียงสวดมันก็เข้าไปสวด เข้าไปสวดนี่เริ่มเพลินละ เริ่มเพลินพอเพลินเริ่มเบาละ เบานะตัวตอนเนี้ยเริ่มเบาละ เริ่มไม่รำคาญแล้วล่ะ มันรำคาญไม่ได้ ไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียงไม่รำคาญทางตาหูจมูกลิ้นกายเพราะจิตอยู่ความเพลิดเพลินอยู่กับบทสวด มันก็ยืนเดินนั่งนอนกินนอนสวดมนต์ก็เพลินไปเรื่อยๆเริ่มเพลินไปเรื่อยๆเนี่ย เริ่มละ พอเริ่มคิดอะไรมันเป็นอย่างนั้นละ พอสวดมนต์ไปอยู่ดีๆเดินไปเดินมาสวดมาเอ้าจะกินกาแฟแล้ว ไม่ถึงห้านาทีกาแฟโผล่มาทันที เพราะอะไรแล้ววะเพราะไอ้คลื่นคนคลื่นสัตว์คลื่นมนุษย์ ที่มันคิดถึงเรานะ เราจะมีความรู้สึก มันจะพูดเองมันจะนึกเอง ใช่ไหม ทีนี้มันก็จะมีความรู้สึกไปเรื่อยๆเวลานึกอะไรก็เป็นอย่างนั้นเวลา นานเข้าเวลาพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้น หนักกว่านั้นอีกตุ๊ ตุ๊นั่งอยู่เนี่ยนะสวดกำลังเพลินนั่งแถวนั้น มีรถผ่านมารถใครไม่รู้มาจอด นึกปั๊บ เอาหลวงพี่ ทำอะไรหลวงพี่ <laughs> ป่ามา เดินดูแถวนี้แหละ แล้วก็ เขาก็เดินเข้ามาอ้าวหลวงพี่นั่งนี่อีก อ้าวหลวงพี่เมื่อกี้เห็นยืนอยู่อ่ะ อ้าว <laughs> งง นี่ก็เรียกทิพยอำนาจ ถ้าฝึกได้สุดยอด ถ้าฝึกไม่ได้ก็แล้วไป สำหรับคนมีเวลา คนมีเวลาในถ้ำมาเยอะ แต่ไม่เข้าใจในการฝึก ศาสตร์หลวงพ่อมีหลากหลายนะ ศาสตร์อยากรวยเรื่องเล็กหรอกครับ วันนี้ก็คุยกับคนอีกคนหนึ่งอะ ไม่เรียนหนังสือนะ เพราะหลวงตาไม่ให้เรียน มาฝึกตั้งแต่อายุสิบขวบสิบกว่าขวบสิบห้าสิบหก แม่มาตามมาสามสี่ครั้งไม่ไปบอกมึงจะไป จับหลวงปู่เนี่ย ทำนายว่ารวย รวยนะทุก เพราะธุรกิจเขาอยู่กับหลวงปู่หมดเลย ชีวิตเขาอยู่กับหลวงปู่หมดเลย ใครจะโทรหาใครจะโน่นนั่นมันสัมผัสได้หมดเลย ไม่ต้องไปเรียนปอตรีปอโทปอเอก เรียนมาแล้วกว่าจะทำงานกว่าจะรวยนะใช้เวลาเท่าไหร่ โอ้จะรวยไม่รวยยังไม่รู้เลยแต่จับหลวงพ่อเนี่ยรวยแน่นอนเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเชื่อหลวงตาเลยสักคน มีเชื่อไม่กี่คนแต่ก็รวยทุกคน ถ้าใครเชื่อหลวงตานะรวย เพราะหลวงตาเชื่อหลวงปู่ไง อ้าวเชื่อหลวงพ่อนะเนี่ยถึงหนีมาบวชเนี่ย จะบอกเองบวชไปเถอะ เองจะมีประโยชน์กับตัวเอง <laughs> เองจะมีประโยชน์กับวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหลายในอนาคต ยิ่งแก่เองยิ่งดังทั้งหมดถ้าเองทำนะ และเองแก่ช้าด้วย แก่ช้าโลกน้อยอายุยืน เวลาเองตายเองก็ตายเร็วด้วยท่านบอก น่าทำไมตายเร็วหลวงพ่อเอาจะอยู่ทำไมล่ะ อยู่ให้ธาตุมันบีบทำไมล่ะ <laughs> เองจะรู้มันตายเองก็ไปก่อนดิเออเองจะเกิดไม่เกิดเรื่องของเองแล้ว ง่ายไหม ง่ายอะ แต่มันยาก ตรงที่จะทำยังไง สวดให้ตลอดเวลาเนี่ยจะทำยังไง คนที่ทำได้ก็คือนักบวชคนที่ทำได้คือคนที่มาอยู่นี่ มาอยู่นี่เลยล่ะ กินนอนสวดมนต์น่ะเอาอธิษฐานตลอดชีวิตเลย ไม่รู้อ่ะท่านไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยไม่ไปไหนล่ะ <laughs> มีใครไล่ไหมไม่มี ไล่ก็ไม่ไป <laughs> ใช่ไหมล่ะตู้เอ้า อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหาร <laughs> มีอาหารมีที่อยู่อาศัยมีเครื่องนุ่งห่มก็ฝึกไปสิ เออ ใครมีผัวก็ทิ้งมาเลย ทิ้งก่อนทิ้งไง ก็ทิ้งก่อนทิ้งอันนั้นก็จะทิ้งกันอยู่แล้วอ่ะ แก่แก่เวลาเราแก่มันทิ้งเราอยู่แล้วไม่ใครใครตายก่อน เราก็ทิ้งก่อนทิ้งมาอยู่นี่เลยเนี่ย กินนอนสวดมนต์ อยู่ที่ไหนก็ได้ยางงามก็ได้วังเหนือก็ได้แพร่ก็ได้ถ้ำใหญ่ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เขาไม่ทำอะไรหรอก ถ้าให้ทำเดี๋ยวมาบอกหลวงตานะ ถ้าทำอะไร เดี๋ยวจะย้าย <laughs> ย้ายเจ้าวาด อยู่แทน เขาไม่ทำอะไร เขาให้กินนอนสวดมนต์ เขาให้ท่านสวดมนต์เพื่ออะไรรู้เปล่าเนี่ยถ้าท่านคิดออกแล้วท่านจะโอ้โห มหาศาลเลย ท่านสวดมนต์ทุกครั้งจิตท่านสว่างขนาดไหนรู้ป่ะ ยิ่งเบายิ่งสว่างไกลนะตุ เออขนาดเราคิดโน่นคิดนี่สวดมันยังสว่างอ่ะ ถ้าเพลินล่ะ เพลินอ่ะสวดแล้วจนเพลินอ่ะสว่างมากเนี่ยลองแทงไปดิ นึกถึงใครก็ได้ญาติโกโหติกาน่ะ ถ้ากรรมหนักขอให้เบากรรมเบาขอให้หายขอให้มีชีวิต ขอให้ความเป็นอยู่ที่ดี ประมาณนี้ขอให้คิดออกในเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรก็ว่าไป แล้วก็ดูผลงาน ดูผลงาน อ้าวเวลาฝึกก็ต้องดูผลงานไง เวลาสวดก็ดูผลงานไง ใช่ไหมเออมีความรู้สึกไหมเวลาคิดไปอ่ะ เหมือนเรามองหลวงปู่มีความรู้สึกไหม ถ้าไม่มีความรู้สึกก็ต้องมองท่านบ่อยๆ หรือมอง พี่คุดบ่อยๆ มองบ่อยๆก็จะมันก็เริ่มมีความรู้สึกเข้าไปแล้วอ้าวพี่คุดทำไมปีกขยับล่ะ เอออ่าพี่คุดก็จะบินแล้วล่ะ <laughs> เพลิน รับประกันเพลินแน่นอนนะ ไม่ไปไหนแน่นอนนะ ไอ้ที่ไปเพราะมันดิ้น มันไปทางโลกมันไม่กลับมาอยู่กับพระ มันก็เลยดิ้นไง ยิ่งไปนานนะโห นี่แหละมันจะไปด้วยขา คิดไปนานๆนานคิดไปคิดมากูอยู่ไม่ได้แล้วกูไปดีกว่า ใช่ไหมตัวว่าไหม อันนี้คุยกันเล่นๆนะมีอะไรถาม พิจารณาเอาไปแล้วกันเอาไงดีกับชีวิตอ่ะ มาถูกทางแล้วนะถ้าอยากโลก็จับหลวงปู่ให้ให้มันแม่นก็แล้วกัน ถามท่านเนี่ยชีวิตหนูชีวิตผมเนี่ยจะทำธุรกิจอะไร ที่เข้ากับจริต เพราะท่านรู้จักเราไง
ครับ
แต่เราไม่รู้จักท่าน
อืม
เพิ่งมารู้ทีหลังเนี่ย มารู้จักหลวงตานี่แหละ แต่หลวงตารู้รู้มาก่อน
ครับ
ก่อนเราไง หลวงพ่อเป็นโพธิสัตว์ที่เต็มบารมีเต็มแผ่นดิน ใครในโลกนี้ท่านบอกมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งทั่วโลกเนี่ย โลกธาตุเนี่ย นึกถึงท่านพร้อมกันนะ บารมีท่านมากระจิกท่านบอก ตัวเชื่อไหมเอาแต่หลวงตาเชื่อนะ
ครับอืม
จับองค์เดียวเลยชีวิตนี้ไม่มีปัญหา เนี่ยก็ไม่มีปัญหานี่ไง เนี่ย ลาออกมาเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ย เหลือแต่ตัณหาแค่นี้ก็ยังเกิดอยู่ไง
ครับ อย่างเรื่องของการพาคนสวดมนต์หรือว่าหลอกคนมาสวดมนต์นะครับหลวงตาเขาถามว่าถ้าเกิดว่าเขาสามารถพาคนหรือดึงคนเข้ามาสวดได้เนี่ยอันนี้บุญลักษณะตรงนี้มันเป็นบุญแบบไหนครับ
บุญน้ำไหลเลยตุ
ครับ
ถ้าไอ้คนนั่นมันไม่สวดไม่เลิกอะ เผลอๆมันสวดจนมันโลกมันเกิดมาเพื่ออะไรนะบางคน ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าต่อเลยก็มี
โอ
ปัจเจก้ก็มีไม่เกิดก็มี
ครับ อืม
ไม่รู้อ่ะบุญจนได้จนกว่ามันจะไม่เกิดนู่นแหละ
ครับ
ไกลไหม ไกล
อืม
เขาเรียกว่าสายใยแห่งกรรม
ครับ
มันเป็นต้นกำเนิดที่เรา เราเป็นบอกมันนะใช่ไหมล่ะ
เราเป็นผู้
เราเป็นเหตุ
อืม ครับ
ผลที่ได้รับก็คือมันทำแล้วเราได้รับ
อ๋อ
นะมีเหตุมีผลนั่นแหละ
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อืม โอ้ทีนี้หลวงตาสร้างเหตุไว้ เยอะมากมายนะครับ
ท่านบอกหลวงตาชัดๆเลยท่านบอก
ครับ
ภพชาติสถานที่โอกาสเวลา
ครับ
สำคัญที่สุดท่านบอก เองพิจารณานะภพชาติโอกาสสถานที่เวลา ภพชาติคือภพชาติดี แต่ภพชาตินี้ดีไหมเอากูว่า
ครับ
ไม่เจริญแล้วก็ไม่เสื่อม
อืม
คือมันเจริญ ก็ไม่เสื่อมก็ไม่เจริญมันพอดี
ครับ
คือเลวก็เลวสุดๆเลยดีก็ดีสุดๆเลย เนี่ยยุคนี้พอดีท่านบอก
อ๋อ
อายุพอดี
ครับ
<laughs> แล้วเองก็เจอพลังงาน
ที่ดี
ที่ดีโอ้ดีไปหมดเลยสมองแล้วเองไม่เอาแล้วเองจะไปทำอะไร
อืม
เออ เองไม่ฝึกแล้วเองไปทำอะไรสมอง
ครับ
เองก็เวียนว่ายตายเกิดตามกรรมเหมือนที่แล้วแล้วมานะ เสียใจแท้ๆถ้าท่านบอก
อืม
ถ้าเองไม่เอาชาตินี้ข้าก็ช่วยเองไม่ได้แล้ว
ครับ
ข้าก็จะไปแล้วไง หลวงพ่อท่านก็จะไปแล้วไง
ครับ
ก็ถูกแล้ว
อืม
ถ้าถ้าเราชาตินี้แหละ ไม่รู้ว่า ไปตามสังคมเนี่ย เผลอๆอาจจะลงข้างล่างอ่ะ จบ
ครับ
จบชีวิตแล้วถ้าไปข้างบนแล้วก็ยังชั่วหน่อย แต่ปัญหาอย่างเดียวว่าเวลาตายแล้วมันจะคิดออกไหมล่ะ
แล้วมันไม่ชินไม่ได้ทำไว้
มันไม่ได้ฝึกมันไม่คิดไม่ออก
ครับ อืม
ยังไงคิดไม่ออกไม่มีข้อมูลเนี่ยไม่มีทางแล้ว
เพราะอย่างหลายคนที่ก็บอกเขาเข้ามาสวดมนต์ได้เพราะเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ ไม่คาดคิดว่าจะเข้ามาได้ เป็นคนที่แบบก็ดูไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่แต่อยู่ๆก็เอาจริงเอาจังอะไรเงี้ย
คือคือชาตินี้มันไม่ได้เรื่องอะไรราวหรอกชาติที่แล้วมันมีไง พอมันเริ่มสวดเนี่ยปัจจุบันมันสวดมันก็ดึงอดีตไงทุ
อ๋อ ครับ
เออ
อืม
มันดึงอดีตนะพอมันดึงมามันก็ความรู้สึกมันก็เกิดขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะปัจจุบันมาจากอดีตเนี่ยและการกระทำปัจจุบันคืออนาคตเนี่ย
ครับ
หลวงพ่อท่านให้ฝึกก็เตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิดไง
อืม
เพราะการเกิดการตายมันไม่ใช่น่ากลัวตรงไหนไง และมันโลกนี้โลกนี้ไม่ใช่ของใครอะ เป็นของใครไหมไม่เป็น พระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ของใคร ท่านตรัสรู้ท่านก็ไปแล้วไม่รู้กี่องค์ <laughs> เมืองไทยก็ไม่ใช่ของใคร
ครับ
ใคร ครอบครองนานไม่ได้ตามอายุไขนั่นแหละ เพราะนั้นไม่ต้องไปทำอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ของใครถ้าเราฝึก เราก็เสวยไปเรื่อยๆไง
ครับ
ไม่ใช่ใหญ่ชาตินี้ชาติหน้ากู ตกกระป๋องนะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
ชาตินี้สวยชาติหน้ามันต้องสวยยิ่งกว่าเก่าไง
ครับ
ใช่ไหมล่ะเออ
อืม หลวงตาบอกไม่มีอะไรเป็นของใคร
ไม่มี
แล้วคนที่เขายังยึดติดในไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลยึดติดในสิ่งของและทำให้คนเหล่านั้นเป็นทุกข์หลวงตาจะแนะนำเขาอย่างไงดีครับ
ก็เขาไม่รู้เนี่ยบอกเขาก็จะ บริจาคเฮ้ยมีเงินเยอะๆบริจาคสิเดี๋ยวตายเอาไปไม่ได้มันบริจาคไม่เอา
อืม
<laughs> โน่มันไม่บริจาคแน่นอน
<laughs> No
<laughs> มันไม่เอาแน่นอนเลย
ครับ
รู้ทุกคนในโลกเนี่ยไม่ไม่มีใครไม่รู้หรอก ตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เนี่ยรู้
อ๋อ แล้วยิ่งสิ่ง
แต่ความเคยชิน
ความเคยชิน
ในความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละทุก
ครับอื
มันต้องฝึก
ม
มันต้องฝึกมันต้องฝึกสละ <laughs> มันต้องเนี่ยนะมาสวดมนต์เนี่ย
ครับ แล้วเขาบอกว่ายิ่งสิ่งไหนที่เรารักเรายิ่งจะเป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้นนะครับหลวงตา
เพราะเขาไม่รู้ว่าคำว่ารักไง คำว่ารักกับคำว่าทุกข์เนี่ยมันเขียนคนละอย่างนะทุก
เขียนคนละอย่าง
เออหลวงพ่อท่านว่ารักคือคือรักนะท่านว่าทุกข์ก็คือทุกข์
นะครับ
ถ้าเองเอารักไปเป็นทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
อืม
ถ้าเองรักใครสักคนเองก็รักไปเถอะท่านบอก
ครับ
มันจะไปไหนก็ช่างมันเถอะเองก็รักมันนั่นแหละท่านบอก ก็จบแล้ว
อ๋อ
เออถ้ามันจะไปก็แถมสตังค์ให้มันไปด้วยก็ดี ก็ยังรักมันอยู่ไง
<laughs> อันนั้นคือรักจริงๆครับ
เป็นทุกข์ไหมเอา ไม่ทุกข์อ่ะเพราะรักไง
อืม
ไอ้ทุกข์มันไปอมทุกข์อยู่ เองก็ตายเลยเองทุกข์เองตายไม่ใช่เขาตาย
ครับ